ไปดูสิ อยู่ตรงไหน อุ๊ย <laughs> ใครอะ
ฌอนเอง
มาทำอะไรตรงนี้
ก็นี่คือบ้านฌอนไง
อ๋อ ขอเข้าไปได้ไหม
ได้
โอเค ได้จ้า ขอบใจนะ ปึ๊บ บ้านเธอมีอะไรมั่งเนี่ย ในเนี้ย อุ๊ย
มีแต่ใบไม้นี่แหละ
อ้าว ไม่ทำความสะอาดบ้านเลยเหรอ
ใช่ ไม่ทำความสะอาด
ทำความสะอาดบ้างนะ
ไม่
เอ้า
มีสองคน
บ้านนี้มีใครอยู่บ้างคะ
นี่
มาเก็บค่าไฟค่ะ
เอ้ย <laughs> 2,000 2,000 จ่ายด้วย เอาใบไม้จ่ายเลย
ค่ะ 2,000
เออ ใบไม้จ่าย
อันนี้กี่พันคะ
1,000
1,000
1,000 เอามาอีกหนึ่ง อุ๊ย ตายแล้ว ค้างค่าไฟบ้านหลังนี้